สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีอีกคือเก่าจ้า ช่องสวนธัญรัตน์และปริฉัตรจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูกุ้งอีกแล้วจ้า กับข้าวแลงอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง ว่าแต่เลิกงานเลยไปตลาด มื้อวานก็กุ้งจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็กุ้ง แต่ว่าเมนูคนละเมนูเด้อจ้ามื้อนี้ มื้อนี้สิพามาก้อยเหนียวกุ้งขาว หรือลาบเหนียวกุ้งขาวจ้า พอดีรัฐเห็นช่องเกาหลีบ้านนอกเพิ่นกินเนาะ รัฐก็เลยสิมาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง ก็เลยคิดอยากจ้า ก็เลยสิเฮ็ดเมนูที่เพิ่นกินจ้าพี่น้อง ก็สิมีกุ้งขาวจ้า มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้าพี่น้อง สดๆ ก้อยใส่บักกอกเด้อจ้ามื้อนี้ บักกอกสุกจ้า บักนาว พริกสดจ้า พริกสดลูกโดดเด้อจ้า ใบบักกูด สะระแหน่ หอมแดง หอมผักชีจ้า ผักกะเดากับผักกระเฉดเนี่ยเอามากินกับจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งนี่สิเข้ากันกับผักกะเดาคักเด้อจ้า ผักกะเดาต้ม ผักกะเดาลวกนั่นล่ะจ้าพี่น้อง กับผักสะระแหน่ กับยอดผักกระเฉด พร้อมแล้วก็เอากุ้งไปแกะกันจ้าพี่น้อง ทันได้แกะกุ้งจ้า ไปจ้า แกะกุ้งกัน พอแกะกุ้งเสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เฮาก็มาล้างจ้า ล้างบ่พอเด้อจ้าพี่น้อง ขยำเกลือ ก้อยกุ้งรัฐเคยอยู่ในช่องรัฐก็มีเด้อจ้า แต่อีกคนละสูตรจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งขาว ผู้ใดอยากเบิ่งอีกสูตรหนึ่งหรือวิธีหนึ่งก็เข้าไปเบิ่งในช่องได้จ้า สูตรนั้นก็แซ่บ เฮ็ดยามใดนี่ข้าวเบิดกล่องคือกันจ้าพี่น้อง ข้าวเบิดกระติบ กินกับข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าแซ่บคัก เฮาล้างพวกสารเคมีพวกอันเนี่ยค่ะ สิ่งสกปรกออกจ้า หลังจากล้างด้วยเกลือ น้ำสะอาดแล้วพี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งกุ้งมันสิใสจ้านี่ ขั้นตอนต่อไปจ้าพี่น้อง เอากุ้งมาสับจ้า สับประมาณนี้จ้าพี่น้อง บ่ต้องละเอียดปานใด พอสับแล้วแล้วเราก็มาตำจ้าพี่น้อง ตำจนกว่ามันสิแหลก มันสิเหนียวจ้า พอเหนียวได้ที่แล้วเราก็สิมาปรุงรสจ้าพี่น้อง ปรุงรสกันจ้าพี่น้อง พริกป่นเด้อจ้า ชูรส ข้าวคั่วจ้า ตามใจชอบคือเก่าจ้าพี่น้อง ตามด้วยปลาร้าจ้า บักกอกสุกจ้าพี่น้อง บักกอกสุกแล้วใส่2หน่วยเด้อจ้า บักนาวจักหน่อย ตำจ้าบัดนี้ ผู้ใดบ่มักกินดิบ แนะนำให้เอาไปหมกเด้อจ้าพี่น้อง เอาใส่ใบตองแล้วก็ไปหมกใส่ไฟ หรืออันเข้าอัน ไมโครเวฟก็ได้จ้า แข็งดีคักจ้าพี่น้องตำใส่บักกอก หลังจากเราตำมันเครื่องปรุงเข้ากันแล้วจ้าพี่น้องเราก็มาซิมรสเบิ่งจ้า แซ่บแล้วจ้าพี่น้อง ความส้มความเปรี้ยวพอดีแล้วจ้า ของรัดกุ้งเครื่องโลเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปจ้า ใส่ใบบักกูด ใบบักกูดหั่นฝอยจ้าพี่น้อง พริกลูกโดดจ้า หอมแดง สะระแหน่ หอมผักชีซอยจ้ะพี่น้อง ยั่วต่อจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า ลาบเหนียวกุ้งขาวหรือก้อยเหนียวกุ้งขาวจ้า อาหารอีสานจ้า ดัดแปลงมาจากกุ้งน้อยเด้อจ้า กุ้งน้อยมันหายาก ก็เลยเอากุ้งขาวมาเฮ็ดจ้าพี่น้อง ตั้งแต่สมัยตะกี้เฮ็ดโดนหลายปีแล้วล่ะจ้า เมนูนี้น้องสาวรัดมักมักเด้อจ้าพี่น้อง ปาริฉัตรจ้า อันมื้อนี้รัดเห็นช่องเกาหลีบ้านนอกเพิ่นกินเนาะ มันเป็นตาแซ่บ รัดก็เลยคิดอยากจ้าพี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดตามเพิ่นจ้า กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักดิบ ก็เอาไปหมกหรือเอาไปคั่วได้จ้า หมกใส่ใบตองเด้อจ้าพี่น้อง มันค่อยแซ่บ นี่จ้า อันก้อยกุ้งขาวนี่ มีสองสูตรเด้อจ้าพี่น้อง อีกสูตรหนึ่งอยู่ในช่องคือกันจ้า สูตรหนึ่งสิคั้นใส่บักนาว ผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้าไปเบิ่งในช่องรัดเด้อจ้า รัดลงวิธีทำให้ คนละสูตรกับอันสูตรนี้จ้าพี่น้อง มื้อนี้กินกับผักสดจ้า กินกับผักกะเดา ผักกะเดาลวกแล้วก็ผักกระเฉดจ้าพี่น้อง กับสะระแหน่ สำหรับคลิปนี้รัดก็ขอตัวไปกินข้าวกันเด้อจ้าพี่น้อง เสียเวลาแกะกุ้งโดนคัก หิวแล้วจ้า ถ้ามักก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่องน้อยๆ ช่องสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรคือเก่าล่ะจ้า ขอบคุณทุกซับสไครบ์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาให้เบิ่งอีกคือเก่าจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า